เอามานะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมอ่ะ ขอขอลอกแบนเข้าก่อน <laughs> นะครับผมในคลิปนี้ผมจะพามาเปลี่ยนนะครับผมจากน้ำเปล่านะครับผมให้กลายเป็นก๊าซนะครับผมที่ติดไฟได้ง่ายมากนะครับผมและก็เร็วมากนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำยังไงนะครับโดยอุปกรณ์ผมจะพาทำแบบเอาแบบบ้านๆเลยนะโต๊ะรกๆนิดนึงขออภัยด้วยนะครับผม โดยชิ้นแรกนะครับผมผมจะใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นลวดนิกเกิลนะครับผมตัวนี้ก็ยาวสักประมาณสักเมตรครึ่งได้นะครับอันนี้แต่ว่าเราไปใช้ไม่ถึงหรอกอืมนะครับผมเป็นลวดนิกเกิลนะครับตัวนี้นะครับใครไม่มีนะครับสามารถใช้เป็นสังกะสีหรือว่าแผ่นโลหะอะไรก็ได้นะครับผมที่มันสามารถนำไฟฟ้าได้นะครับ หลักๆคือต้องการให้มันนำไฟฟ้านะครับเอายิงทองแดงแท่งทองแดงแผ่นก็ได้นะและที่ดีผมใช้ลวดนิกเกิลแล้วกันนะครับเพราะว่าผมมีลวดนิกเกิลนะครับโดยนะครับผมเราจะใช้ขวดเนี่ยเป็นกระบอกนะครับผมในการ เก็บน้ำนะครับแล้วก็เปลี่ยนจากน้ำเป็นแก๊สนะครับผม โดยมันมีเงื่อนไขอยู่ว่าคือปากขวดมันแคบเนาะเราต้องทำชิ้นส่วนต่างๆเนี่ยให้มันสามารถที่จะยัดเข้าไปในปากขวดได้นะครับ ดังนั้นก็ต้องเล็กนิดนึงอ่ะอ่ะ เดี๋ยวเริ่มเลยแล้วกันนะครับผมก่อนอื่นนะเอาง่ายๆนะครับผม เราต้องทำการตัดนะครับผมตัวนี้แผ่นเป็นแผ่นพลาสติกนะครับผมใครจะใช้เป็นไม้ไอติมก็ได้นะเอาจริงๆใช้เป็นไม้ไอติมก็ได้นะอืมจะได้ไม่ต้องตัดอะไรเยอะแยะนะครับแต่ผมใช้พลาสติกแล้วกันมันตัดง่ายดีเออมันตัดง่ายนะครับพลาสติก ความกว้างสักห้ามิลนะครับความยาวคือเอายาวๆไว้เลยเดี๋ยวให้ไปตัดอีกทีนึง เนี่ยสักประมาณห้าถึงหกมิลนะประมาณนี้ อ่ะแล้วก็ตัดได้เลยนะครับมองเห็นกันไหมฮะ ปึ๊บแบบนี้นะครับผมมองเห็นกันไหมก็คือเอาไว้กล้องไว้หน้าตัวเองไม่ได้นะผมมันจะไม่ถนัดนะครับนี่ประมาณนี้นะครับ โอเคผมตัดไปแล้วห้าแท่งนะครับผมอาจจะไม่เท่ากันนะเพราะว่ามันไม่ได้ฟิกเลยหรอกในเรื่องของขนาดตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นแค่ตัว ยึดกั้นระหว่างโลหะเฉยๆนะครับผมอ่ะต่อไปทำยังไงเดี๋ยวเราดูครับ แล้วก็นี่เป็นลวดนิกเกิลนะครับผมที่เราจะทำเนาะ เดี๋ยวตัดไปนิดนึงมันมีขู่ๆอะไรไม่รู้ว่ะกรรไกรไปไหนวะเนี่ย เอาเบอร์อีกแล้วครับ หายเอานี่อยู่นี่ ฮัลโหลตัดออกไปเลยนะตัดปลายทิ้งก่อนอันนี้คือมันตัดทิ้งเฉยๆนะ ทุกคนไม่ต้องตัดตามผมก็ได้นะครับ <laughs> อ่ะ ขวดนะครับผมมาดูขวดเรามันยาวเท่าไหร่ ไม้บรรทัดอยู่ไหนก็ไม่รู้อ่ะทุกคนนะครับเรากะเอาแล้วกัน เราเผื่อๆนะครับอ่ะเรากะสักประมาณนี้นะครับนี่ประมาณนี้ ผมกะให้ก็สักประมาณสิบห้าเซนติเมตรนะครับผมอ่ะแล้วลดนิกเกิลจากมาสิบห้าเซนติเมตรจากนั้นนะครับผม หักไปเลยหักตั้งฉากไปเลยนะนี่ผมจะใช้คีมหักนะครับผมตั้งฉากไปเลย นี่แบบนี้ เห็นไหมตั้งฉากแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ เว้นมาอีกสักประมาณสัก สี่มิลนะครับผมสักสี่มิลห้ามิลก็ได้นะครับผมแล้วก็หักตั้งฉากอีกรอบนึง แบบนี้ อ่ะมันไม่ตรงกันว่ะ ผมไม่ฉากแน่เลย ปึ๊บ ได้ไหม โอเคนะครับจากนั้นนะครับผม ปลายฝั่งนี้นะครับเห็นไหม ให้มันเท่ากันกับกับตรงปลายตรงนี้นะกับตรงต้นนะครับผม เอาจับไปเลยครับ จากนั้นหัก หักไปฉากก่อนปึ๊บ หักฉากเสร็จแล้วแบบนี้ปึ๊บให้หักงอลงไปเลยนะครับผมให้หักให้หักแบบว่าให้มันสุดไปเลยอะนึกออกไหม เนี่ยก็คือหักไปเลยอะ หักแบบนี้ไปเลย หักหักแล้วก็ กดพยายามให้มันเรียบอะให้พยายามให้มันเหมือนแผ่นเดียวนะครับแบบนี้ เอาขึ้นมาเหมือนเดิมนะครับ เอาแบบนี้นะครับผมจับตำแหน่งตรงนี้นะครับนึกออกไหมเห็นไหม จับแบบนี้นะครับแล้วก็หักไปในแนวตั้งฉากนะครับผมเก้าสิบองศา นี่แบบนี้ นี่ จะได้แบบนี้แล้วนะครับอ่าแล้วก็เหมือนเดิมนะครับผมเว้นไว้สักประมาณสักสี่ห้ามิลนะครับผมแล้วก็หักลงมาอีกเก้าสิบองศา เดี๋ยวพอทำเสร็จเดี๋ยวทุกคนจะดูภาพบอกนะครับตอนนี้ยังดูภาพไม่ออกเท่าไหร่ เดี๋ยวผมพยายามทำให้มันดูภาพออกก่อน อ่ะ แบบนี้ปุ๊บยังไงต่อนะครับ เอาแค่นี้ก่อน พอถึงตรงนี้แล้วใช่ไหมครับผมตัดให้มันเท่ากันเลยตรงนี้ตัดให้เท่ากันเลย ตัดออกเลยนะ อุ้ยมันงอว่ะ อ่ะเรียบร้อยนะครับลักษณะจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมครับ อ่าเป็นแบบนี้นะครับตรงนี้ แผ่นนี้นะครับผมเห็นไหมที่มันโยกๆตรงนี้นะครับผมรอยพับตรงนี้เรากาวติดให้มันเท่าให้มันอยู่กันเลยนะเนี่ยตรงนี้นะเฉพาะตรงนี้นะเนี่ยตรงนี้กับตรงนี้นะครับ ติดไปเลยนะ แผ่นนิกเกิลมันสะท้อนแสงนะครับผมมันอาจจะทำให้ทุกคน อ้าวกาวไม่ออกอาจจะทำให้ทุกคนดูไม่ออกว่าเอ้ยมันยังไงวะเนี่ยอะไรอย่างนี้นะแต่ต้องค่อยๆดูกันนะครับ ผมจะพยายามไม่ค่อยทำให้เข้าใจนะ คือ ให้ทุกคนแบบว่าสามารถเอาไปทำ ตามกันได้เลยนะครับตัวนี้มันไม่ได้ห่วงวิชาอะไรอยู่แล้วนะตรงนี้มันไม่ได้มีอะไรนะครับ ถามว่าเทคนิคนี้มันคือการทำอะไรวิธีนี้เขาคือเขาเรียกว่าการแยกไฮโดรเจนนะครับผมออกจากน้ำนะครับเพราะว่าก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยเป็นก๊าซที่ไวไฟมากนะครับผมก็คืออุ้ยติดมือด้วย อืมก็คือติดมืออะไร <laughs> ไม่ใช่นะครับผมก็คือว่าก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมันเป็นก๊าซที่สามารถ อ่าติดไฟได้นะครับผมถามว่าไฮโดรเจนมันมาได้ยังไงนะครับในน้ำเนี่ยคือในองค์ประกอบของทางเคมีนะผมก็คือ เอช ทู โอ ถูกไหมน้ำก็คือ เอช ทู โอ นะครับผม H ก็คือไฮโดรเจนนะครับ เอช ทู นะครับผมไฮโดรเจนสองตัวนะครับ O ออกซิเจนนะครับออกซิเจนหนึ่งตัวนะครับ ดังนั้นเนี่ย ถ้าเราแยกไฮโดรเจนออกจากน้ำได้นะครับผมเราก็จะสามารถเอาไฮโดรเจนตัวนั้นเนี่ยมาสามารถสร้างเป็นก๊าซไวไฟได้นะครับก๊าซตัวนี้อันตรายมากเลยนะเอาจริงก๊าซตัวนี้มันค่อนข้างจะแรงนะครับผม ถามว่าแรงขนาดไหนก็ สามารถทำระเบิดได้เอาง่ายๆนะครับอ่ะหลังจากเราทำแบบนี้ได้แล้วเนาะคือมันติดกาวแล้วตรงนี้เห็นไหมครับผม ลักษณะจะเป็นเหมือนตัว M ไหมตัว M หรือตัว W อะไรเงี้ยยาวๆแบบนี้นะครับอ่ามีสามขาแบบนี้นะครับ อ่ายาวๆนะครับผม จากนั้นนะครับผมทำเหมือนกันอีกอันนึงนะครับผมหวังว่าก็คงไม่ต้องอธิบายอีกอันนึงเนาะมันคงไม่ได้ยากอะไรหรอกอีกอันนึงนะครับ อ่ะผมทำได้แล้วนะครับผมสองอันแบบนี้นะครับอ่ะอีกอันนึงอ่ะ อ่ะไม่ใช่อันนี้ <laughs> เดี๋ยว ของมันปนกันหมดโอเคนี่อยู่นี่นะครับผมแบบนี้นะครับผมสองอันนะผมลักษณะเป็นเหมือนตัว M อย่างนี้นะครับจากนั้นทำอย่างไรนะครับผมเอามันมาสอดกันเอามาสอดกันแบบนี้ ปึ๊บ ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับผม อ่าสอดกันแบบนี้แต่ว่าคือเงื่อนไขก็คือว่า เราจะไม่ให้สองอันเนี้ย มัน โดนกันนะครับผมก็จะทำเป็นเอาตัวเนี้ยนะครับผมเอามาติดนะครับผมทำให้มันแยกออกจากกันนะครับผม มันไม่ต้องใช้เยอะนะอย่างที่ผมบอกเนี่ยใช้แค่นี้ก็พอแล้วเนี่ยนิดเดียวนะครับเนี่ยแค่นี้นิดเดียวหักเขาก็ได้ พลาสบู่มันหักง่ายอยู่แล้วนะครับใครจะใช้ไม้ติ่มก็ได้นะ อ่ะ เสร็จแล้วทำยังไงนะครับผมก็ เอาวาง สอดระหว่างกลางของทั้งสองชิ้นนะครับสมมติว่าชิ้นนี้นะครับผมเป็นของแผ่นหนึ่งนะครับผมเอามาติดปลายอย่างนี้ติดปลายอย่างนี้นี่ถอดมาเลย อย่างนี้ก็ได้เอามา ติดปลายไปเลยครับ กาวแปะไป เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมลักษณะจะเป็นแบบนี้นะครับผมทั้งสองอันเลยนะครับผมก็คือติดแบบนี้นะครับตรงกลางติดสองอันนะครับนี่ ตรงกลางติดสองอันนะครับผมตรงปลายติดสองอันอันนึงแล้วก็อันนึงข้างในอย่างเดียวนะครับเหมือนอันนี้นะครับอ่ะ ข้างในอันเดียวนะครับตรงกลางสองแล้วก็อันแรกสองอะไรอย่างนี้นะครับเสร็จแล้วทำยังไงนะครับเอามาสอดกันเลย สอดแบบไหนนี่ดูดูไปเลยนะดูออกไหม ไม่รู้จะดูออกหรือเปล่านี่สอดไปสอดไป เฮ้ย เอาฝั่งสองเข้าด้านในแบบนี้ เฮ้ย อะไรของกูเนี่ย นี่แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอเคเข้าได้แล้ว เสียบเข้าไป แบบนี้ แบบนี้ปึ๊บจากนั้นนะครับผมยึดกาวนะครับผมตรงที่มันเป็น แท่งพัดบูดเราเนี่ยเอาให้มันติดกันไปเลยนะครับทั้งสองแท่นนะครับผม อ่ะจะได้ออกมาในลักษณะแบบนี้นะครับผมโดยมีเงื่อนไขนะครับผมอยู่ว่า ลักษณะของการเชื่อมต่อของโลหะทั้งสองแผ่นเนี่ยจะต้องติดกันและขนานกันไปเรื่อยนะครับโดยผมจะใช้มิเตอร์วัดให้ดู อ่ะวัดให้ดูสมมติว่าถ้ามันเชื่อมกัน มิเตอร์จะร้องนะครับผมแล้วก็ไฟมิเตอร์จะขึ้นนะเดี๋ยวให้ดูนะ เห็นไหม โดยนะครับผมลักษณะของเขาก็คือ นะครับผมไอ้แท่งแรกนะครับผมเส้นแรกนะครับผมจะไปเชื่อมต่อกับเส้นที่สามนะครับผมก็คือเส้นนี้ แต่เส้นสองยังไม่เชื่อมเห็นไหมครับอ่ะเส้นที่สามแล้วก็ไปเชื่อมเส้นที่ห้านะครับผม แบบนี้นะครับผมเส้นที่สี่ไม่เชื่อมนะครับผมเส้นที่หกไม่เชื่อมนะครับแล้วก็เส้นที่สองนะครับผม จะไปเชื่อมเส้นที่สี่ แล้วก็เส้นที่หกนะครับผม คือคือเส้นที่ห้ากับเส้นที่สามเส้นที่หนึ่งจะไม่เชื่อมกันนะครับผมก็คือหนึ่งสามห้านะครับผมสองสี่หกนะครับผมลักษณะการเชื่อมจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม เสร็จแล้วเราลองเอาใส่กับไอหัวขวดน้ำมาได้ไหมอ่ะมันทำไมมันดูใหญ่ๆอย่างวะ กลัวใส่ไม่ได้ ปึ๊บโอเคพอยัดได้อยู่อ่ะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเพิ่งเข้าไปนะเดี๋ยวออกไปได้เห็นไหมเข้าได้อยู่นะโอเคนะจากนั้นนะครับผมเราจะเริ่มบัดกีแล้ววันนี้เราจะบัดกีแล้ว ใช้สายไฟแบบนี้นะครับผมสองเส้นนะครับจะยาวกว่านี้ก็ได้นะครับยาวๆเลยก็ได้นะไม่เป็นไรนะครับความยาวไม่เกี่ยวนะครับตะกั่วก็เหลืออยู่นิดเดียวนะครับจะหมดแล้วเนี่ยนิดเดียวนะประกอบไอ้ อาร์ ซี Relay Switch เนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับเห็นไหม ประกอบคือขายดีมากอะตะกั่วหมดไปหลายม้วนแล้วนะครับนึกดูนะตะกั่วที่ใช้น้อยๆอะยังหมดไปหลายม้วนอะนะครับขายดีไหนนึกเอานะครับเอามา ต่อนะครับเราจะเริ่มบัดกีนะครับโดยจะบัดกีจาก ฝั่งนี้นะครับฝั่งชิดมุมเลยนะครับแล้วก็ฝั่งชิดมุมตรงนี้นะครับผมทั้งสองข้างนะครับอย่างละสายนะครับ บัดกีเลยนะ แล้วนะครับผมลักษณะงานออกมาจะเป็นแบบนี้นะครับเห็นไหม ถอดหัวแรงแล้วกันหัวแรงหมดประโยชน์แล้วทำหมดแล้ว ต่อไปเสียบปืนกาวรอเลยแล้วกัน แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะทุกคนนะคลิปนี้ขอยาวๆนิดนึงนะครับ <laughs> เน้นตัดออกน้อยนะเพื่อความเข้าใจนะครับ มา เสียบปืนกาวรอเลยนะครับอุ้ยโดนหัวแรงไหมนะไม่โดนนะ จากนั้นนะเดี๋ยวกลับมาดูตรงนี้ที่บัดกีไปเมื่อกี้นะครับก็คือผมบัดกีตัว แผ่นนี้นะครับนี่เห็นไหมมันสะท้อนแสงอ่ะมันดูไม่ค่อยออกก็เพราะงี้แหละดู นี่นะครับกับตัวนี้นะครับนี่ข้างนอกแบบนี้นะครับลักษณะ ออกมาแบบนี้ดูออกไหมเนี่ย ดูแบบนี้ได้เลยนะครับเห็นไหม อ่าจากนั้นมาที่ฝาขวดขวดหายไปไหนวะเนี่ย โอ้ หาทีละชิ้นเหลือเกิน มึนหัวมาเลย จากนั้นนะนะครับผม เจาะฝานะครับเพื่อที่จะทำการเอาสายไฟใส่เข้าไปนะครับ โดยใช้เป็นสว่านแล้วกันมันจะเจาะได้ไหม ดอกก็ดอกเล็กชิบหายดูดิ พอดีกับสายไฟตรงไหนวะเนี่ย เอา เอาไว้ ก็คว้านเอาก็ได้นะครับ เจาะเลยนะเจาะขอบนะไม่ต้องเจาะตรงกลางนะครับโดยขอบในที่นี้คือ ไม่ใช่ขอบวงนอกตรงนี้นะ แต่ว่าต้องเป็นขอบขอบวงในอ่ะนึกออกไหมเห็นไหมเดี๋ยวเจาะให้ดูก็ได้ เออง่ายกว่าด้วย แม่งก็เจาะไม่ลงด้วย คือมันก็เล็กมาก เล็กมากจน โอ้ยปวดกระบาลที่ไหน ได้ไหมมันยังร้อนอยู่ไหม มันก็เย็นไปแล้วว่ะทุกคน เอาเป็นว่าเสียบอีกก็ได้ ทุลักทุเลใช่ไหม เสร็จแล้วก็ใช้ดอกสว่านใหญ่นะผมให้มันเท่ากับสายยาง เออใช้สายยางด้วยนะครับลืมบอก สายยางนะตัวนี้เป็นสาย ไม่รู้อ่ะรูสักประมาณสักหกมิลได้มั้งอืม เป็นสายยางที่เราจะเอามาใช้ในการเอาก๊าซนะผมที่ได้ออกมาเนี่ยไปใช้งานนะผมคือสายที่จะไปใช้ ใช้งานนั่นแหละสายแก๊สนั่นแหละเออนะครับเสร็จแล้วก็ทำการเจาะ ขวดนะผมฝาขวดตรงกลางนะเนี่ยเอาดอกใหญ่เจาะตรงกลางนะตรงกลางไม่เป๊ะเลยนะ เข้าได้ไหมอ่ะ โอ้โหตรงกลางดูตรงกลางกูเอา <laughs> อ่ะเอาเป็นว่าเอามันใกล้เคียงตรงกลางก็แล้วกัน ยังไม่ได้นะครับเอาปืนกาวแทงเข้าก็ได้ น่าจะได้อยู่เพราะปืนกาวมันก็ร้อนอยู่ เข้าได้ไหม มันก็ยังไม่ได้ หัวแรงเราไม่อยากเอาหัวแรงมาจี้กับพลาสติกมากเลยนะเพราะว่าหัวแรงเราใช้บัตรกีเป็นหลัก มันจะทำให้หัวแรงมีปัญหานะครับ แต่ก็เอาเหอะมา ไหนๆก็ได้ละ แล้วทีนี้หัวแรงทำงานมันก็จะเหม็นในเนี่ย เอาสายยางนะครับผมใส่เข้าไป ใส่ได้ไหม คือเอาจนกว่ามันจะใส่ได้อะเอาขยายจนกว่ามันจะใส่ได้อะ อย่าให้มันหลวมนะตรงนี้ต้องแน่นนะครับผมเพราะว่าแก๊สจะระเหยออกนะครับ เดี๋ยวมันระเหยออกทางนี้มันจะลำบากเอา มันก็ยังไม่ได้ว่ะ โอเคได้แล้วนะครับนี่แบบนี้ เสร็จแล้วยังไงต่อเอ่อผมขอเจาะเอาใส่สายไฟก่อนแล้วกัน เจาะรูเดียวก็ได้หรือสองรูก็ได้นะเพื่อที่จะเอาสายไฟใส่นะครับผมจะเจาะตรงมุมนี้แล้วกัน เนี่ยแล้วมันก็มีรอยรั่วแล้วล่ะ ปึ๊บ เอาใส่รูเดียวกันได้ไหมเอาสายไฟอะ อืมน่าจะได้แหละ อ่ะมาสายไฟตรงนี้นะครับเอาสอดเข้าไปเลย โดยสอดจากด้านล่างนะไม่สอดจากด้านบนนะไม่เอานะ สายไฟไปก่อนใส่สายไฟน่าจะง่ายกว่า ปึ๊บโอเคแบบนี้อ่ะ เอาไม้ห้อยแบบนี้ปึ๊บเสร็จแล้วก็ ถอดหัวแรง อ่าโอเคอันที่ไม่จำเป็นถอดไปก่อนนะครับจากนั้นก็ใส่สายสายยางนะไม่ใช่สายไฟสายยางแบบนี้นะครับผมนี่ลักษณะแบบนี้นะครับจากนั้นก็ติดกาวด้านล่างเลยยึดกาวนะผมห้ามให้ เอ่อมีรอยที่จะสามารถให้อากาศผ่านได้นะครับก็คือให้มันติดไปเลย นี่เป็นกาวดำนะนี่เป็นปืนกาวเอากาวใสกาวยางปกติก็ได้ไม่จำเป็นต้องเหมือนผมนะครับ ตัวนี้มันเหลือให้กาวดำก็เลยกาวดำมาเฉยๆนะ ทำมาสอง อี พี ได้ไหมวะ อี พี ทำแล้วก็ อี พี ใช้งาน <laughs> ยาวชิบหายเลยคลิปเนี้ย โคตรจะยาวเลยคลิปเนี้ย เอา หยอดมันไปไม่รู้มองเห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้ ปึ๊บ แล้วก็รอมันเย็นครับ เอาอะไรของมึงไอหมา แล้วก็เอาด้านบนหน่อยก็ดีนะแต่มันจะสวยไหมอ่ะไม่เอาดีกว่าเอาแค่นี้แหละถอดปลั๊กแล้วกันนะครับ นะจากนั้นเดี๋ยวเราไปทดลองดูกันนะครับเดี๋ยวรอมันเย็นก่อน มันไม่มีอะไรแล้วแค่นี้แหละ เอามานะครับผม ก็หลังจากทำเสร็จแล้วนะครับผมเติมน้ำไว้แล้วนี่เป็นน้ำเปล่าน้ำประปาปกตินะไม่ต้องผสมอะไรนะครับผมน้ำประปาปกติเลยนะครับผม หลังจากนั้นเอาตัวที่เราทำขึ้นมาเนี่ยแต่ว่าอันนี้ผมผมมาเห็นนิดนึงนะครับผมต่อสายให้มันยาวขึ้นนะครับผมนี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ปลายสายตัวนี้นะครับผมจะต่อยืดออกไปนะเพื่อที่จะไปต่อกับแบตเตอรี่นะครับ แบตเตอรี่ก็แบตจะหมดแล้วสายหลุดเดี๋ยวต่อแป๊บนึง มันสั้นนะ มันสั้นมากนะครับผมผมก็เลยต่อให้มันยาวไปหน่อย แล้วก็เอาตัวอันนี้ของเรานะครับผมเข้าไปข้างในเลยนะครับ ปึ๊บ ใส่ไปเลยนะครับ แบบนี้ ปิดฝาให้แน่นครับผมปิดให้สนิทเลยนะครับ แบบนี้นะ จากนั้นเอาสายผมมันหลุดมันหลุดอีกแล้วใช่ไหมอ่าจริงด้วย สายมันสั้นผมไม่ได้ต่อให้มันยาว ไม่ได้ตัดให้มันยาวเอามาต่อเฉยๆนะ แบบนี้ปุ๊บ ทำยังไงต่อนะครับผมจากนั้นเนี่ย ที่ที่ปลายสายตัวนี้นะจะเป็นแบตเตอรี่นะครับผมเป็นแบตเตอรี่สิบสี่โวลต์นะครับแต่ว่าแบตจะหมดแล้วไม่น่าถึงแล้วแหละตัวนี้น่าจะสิบสอง สิบสามโวลต์นะครับใส่แบตมอเตอร์ไซค์ได้นะครับ วิธีนี้เขาเรียกว่าการแยกอนุภาคของสารเคมีนะครับผมก็คือการแยกไฮโดรเจนกับออกซิเจนออกจากน้ำนะครับ ออกจากกันไม่ใช่ออกจากน้ำเออแยกออกจากกันนะครับจะทำให้เกิดก๊าซนะครับผมที่ อ้าวมันแยกออกขนาดนี้เลยมันจะใช้ได้ใช่ไหม <laughs> เอาเอาลองดูเว้ย นะครับมันใกล้อยู่ไหม มันมองไม่เห็นข้างล่างเห็นไหมครับเห็นนะอพอเห็นแท่งเหล็กนะครับเดี๋ยวลอง จำไฟเข้าไปเหมือนแบตจะหมดแล้วด้วยแหละ กินไฟเหมือนกันนะนะครับผมเห็นไหมฟองขึ้นมาแล้วนะ เดี๋ยวเตรียมเลยนะครับเดี๋ยวจุดอันนี้รอเลยก็ได้ ได้ไหมอะลองเลยนะ ปิดก่อนก็ได้รอให้มันก๊าซมันเยอะๆก่อน ปึ๊บ โอเคผมว่าน่าจะเริ่มพอแล้วแหละ อุ้ย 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 แรงนะ <laughs> แรงนะ <laughs> ผมว่า พอแค่นี้ไหม เอาอีกไหม เดี๋ยวเอาอีก เอาอีกก็ได้มา <laughs> ปิดไว้ก่อนนะครับ อ่า เป็นฟองขึ้นข้างล่างอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูว่ารอบนี้จะได้ไหม ปกติผมว่าน่าจะได้รอบเดียวนะครับ เพราะว่ามันผลิตก๊าซได้ไม่เยอะนะครับ แต่แรงจริงเห็นไหม แรงมากนะครับผม ขวดเกือบล้มเลยนะ อ่ะ ลองดู เหมือนจะหมดแล้วว่ะ อืม เหมือนจะหมดแล้วนะครับ น่าจะได้รอบเดียว <laughs> ต้องระวังกันด้วยนะครับผมในการทดลองตรงนี้นะครับ สามารถทำตามได้ ลอกเลียนแบบได้ เล่นตามได้นะครับผม แต่ว่าต้องระวังกันด้วยนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นก๊าซไวไฟจริงๆนะ นะครับผม เอาจริงถ้าอัดใส่ขวดเนี่ย อ่ะ เนี่ย อัดใส่ขวดอย่างเงี้ย ปิดสนิทเลยนะ แล้วก็แบบว่ามีระบบวงจรไฟฟงไฟฟ้าเนี่ยให้มันจุดไฟข้างในอ่ะ แล้วก็ปิดให้สนิทอ่ะ เอาจริงเป็นระเบิดลูกนึงได้นะครับผม เอาจริงมันแรงมากเลยนะครับผม ก็โอเคนะผมหวังว่าจะได้ความรู้จากตรงนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นเป็นการแยกนะผมอนุภาคไฟฟ้านะผมระหว่าง อ่าไฮโดรเจนกับออกซิเจนนะผมแยกออกจากกันนะครับผมให้เกิดเป็นแก๊สไวไฟนะผมที่เป็นไวไฟมากๆเลยเนาะตามนั้นนะผมหวังว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับผม โอเคนะครับผมคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ